อันนี้อะไร
ไก่
จอจานใช้ด
ดี
ชอชิงตีดัง
ดังเอา
ชอช้างวิ่ง หนี โซ่ล่ามตี เต้าเพชรนอนหลับค่ะยังไม่ตื่น
ตื่นแล้วมึงตาหมอหุ่น
บ้า ไหน ไหนไปดูสิดูเต้าสิเอานั่งก่อนนะนั่งก่อนนะดูก่อนนะ เอามาแล้ว ไหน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 
ไม่ใช่เชียร์ไหมคะ
มา เลย เอากอไก่ไปให้น้อง
สวัสดีค่ะ
เอามาร้องไก่เลยค่ะ มาร้องกอไก่เลยค่ะมาเลยค่ะ เอาทำไมไม่ล่ะลูก ตื่นได้แล้วมันค่ำแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้นอนกลางคืนมันจะนอนดึกอีก
F P
ไก่ KFC
R K P
ไหนอะลูก ไก่ KFC เหรอ เฮ้ยเก่งจังเลย อยากไป
พ่อ
กินไก่
แม่
พ่อแม่
แม่
แม่พ่อ
แม่จ๋า
แม่จ๋า
พ่อ
แม่จ๋า
แม่พบหอย
แม่จ๋าคิดถึงไหม
กินไหม
คิดถึงไหมจ๊ะ
กินไหม
พ่อจ๋าคิดถึงหนูไหมจ๊ะ
ไม่ได้ก่อน
มาลูกมา
ปีปีปี
ไม่เหรอคะไม่คิดถึงเหรอคะ มาเร็ว ไม่อะไร
ใครแล้ว
โอ้ทำตกไป หมอนเลย ไม่เหรอ มาแล้วค่ะ น้องมาแล้วค่ะ
มาพี่ทาหน่อย
ไหนเล่านิทานให้ฟังหน่อย
ให้พี่ทา ให้พี่ทา
ไม่เอา
ให้พี่ทาหน่อย
ไหนคะ
ให้พี่ทา
สวัสดีค่ะ ไม่เอากินหม่ำๆดูก่อน ให้น้องกินหม่ำเนาะให้น้องกินหม่ำเนาะ เอาพี่กินหม่ำแทน โอ้ย เอา พี่ทำไมต้องกินหม่ำแทนน้องเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยเนาะพี่พลอยกินอยู่ค่ะ น้องเพชรอย่าเพิ่งกินนะคะ น้องเพชรอาบน้ำยัง เพชรอาบน้ำยังเนาะ พี่พลอย
เอา
อาบอุ่นไหม
ไม่
เอา มีคนหยิกยาย <laughs> อาบอุ่นไหม ว้าว ไหนมา ดูหน่อยดูหน้าหน่อยจุ๋ย <laughs> แลแลแล พี่พลอยคนไหนยกมือขึ้นนะคะ ไหนพี่พลอยคะคนไหนคะ คนไหนชื่อพลอยคะ ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ ไหนยกมือขึ้นค่ะ
ไม่
โอ้ไม่โอ้
ย้ายมันแขนบ่นักดูมัน
มีแต่ไม่อย่างเดียว ตาเล่นวดอยู่ ยายก็นวดอยู่
นกเบิ่งกันนะมันแขน บ่เขียนนกเขียนทางมันเป็นไหม
จะออกไปหายายนะคะ
ปวดบ่
จะออกไปหายายหนูนะคะ
ไปบ่
ไปหายายหนูโรงพยาบาลนะคะ
บ่ตรวจ บ่ตรวจ ตรวจบ่ตรวจ
จี้จี้ จี้ก็จี้จะน้องเหรอ
หาฮอดบ่สั่น
จะเอา ดูดูดูพี่พลอยพี่พลอยทำอะไร มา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 พี่พลอย หาบ้างพี่พลอยดิพี่พลอยแล้วพี่พลอย นี่พี่พลอยทำอะไรเนี่ยนู่นนู่นพี่พลอยอยู่ข้างล่างนั่นดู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  น่าว้าว ว้า โอ้ โอ้จะโอ้พนะพี่บอกว่าโอ้ ไหน ไม่โอ้ ไม่อะไรอะลูก
ยื
เด้งดึงหนูจะไปเด้งดึงไหน เด้งดึงที่ไหนลูก โอ้ตรงนู้นเหรอ
ไปนู้น
ไปนู้น เด้งดึงเด้งดึง ดึงดึงดึงเด้ง
มื้อวันหยังวันอาทิตย์ติ
โอ้ย
แม่
No.
เอ้าฮู้ได้ได
Oh no, เป็นจะเปียจะแบบ
วาย
บอกเขากล้อง
เอา ใส่หนังนี่
เอา จ้า ว่าไง เอามาหม่ำลูกมา เอ้ยนอนสับหัวแรง นอนให้แรงสิละโอ้ หม่ำนะคะ หม่ำนะคะ
เอา
เอา
มามีนี่
ไปเอาขวดมาให้หน่อยปะ
กดมาเร็ว
ไม่ไปเอานมกล่องมาให้หน่อยนะ อ๋ออันนี้ของพี่พลอยนี่ของหนูอยู่นี่อ่ะ พลอยอยู่นี่เอากินก่อนเลย กินเลยค่ะ กินเลยค่ะจับเอาเลยค่ะ พี่พลอยจ๋าเอาขวดนมมาให้หน่อยเอากล่องนมมาให้หน่อย อ๋ออันกินของพี่ก็ได้เหรอคะ เอา <laughs> เอาทำยังไงเอาลูก เจ้าข้อ
อืม
ดาดึงดึงดาดาดึงดึงดังดังดังดาดาดังดังโอ้ยไปเต้นนี่คุณดังดังดังดาดาดัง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  พ่อใหญ่หนวดพ่อใหญ่หนวดอยู่กับอะไรพละ ดังดังดังดาดังดังดัง แคมแมมกับไอทิดมาแล้ว ไอทิดละไอทิดมาแล้ว ไอทิดท่านได้อาบน้ำอยู่ ไอทิดจะได้อาบน้ำอยู่ นอนหัวจะตื่นหัวจะตื่นตึงตึง ตึงก็จะดึงตึงตึง อาบน้ำแปรงฟันพี่พลอยแปรงฟันแล้ว เธอยังไม่ได้แปรงฟันโจ๊ะตึงดะละดึงตึงตึงโจ๊ะตึงดะละดึงตึงตึงโจ๊ะ
โอ้ตาย ตายแล้วตาตายแล้ว
กระโดดสะบักแห้ง
ตาตายแล้ววันนี้
ไหว
ตาตายแล้ว
ไหว
ตาตายแล้ว
ไหว ไหว โอ้ย
เอาลูกขึ้นก็ได้วันนี้นะ ลูกขึ้นย้ายสิ ย้ายสิโจ๊กท้องให้ตุ๊กตา
โอ้ยอยู่จากเยอรมันเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ คุณพี่สาว หรือว่าคุณน้องสาวกางเกงว่าคือแต่น้องมาเลยเนาะ โอ้เอา หัวหอม
ไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่ง
อามา
สิมาไปแล้วหนึ่งยัง
ไม่
ไม่
ขอไปก่อน
ของเพชรพลอยนะไม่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 นะ ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ
ตุ๊กตาตัวใหญ่อยู่ใส่ละตัวงาม
ไม่นะ
ตัวคือคน
แล้วก่อคนกดอยู่ดิ
จัก อยู่ในห้องสิ ไม่นะ ไม่นะ
เกิด
ฮะอะไรนะลูก นู่นไหน
ไม่ ของพ่อนะ
โลตัส
ครับกล้องของไฟตาไม่เอาดอก แต่ดูเฉยๆจ้าอีลาเนี่ย
เหม็นหัวคน
ไม่
เหม็นหัวคนเนี่ย
ครับ
หาแล้ว เจนจ้า
จ๋า ใคร
ถ้าที่กด
โอ้ตาเล่อ้วกเหรอ ตาเล่คน
นอนฟังเลย
เยี่ยมนะเยี่ยม เออ
นอนฟังเลย
เออ
นอนฟังเลยไหม
เออ
ตาเอาให้หนูล่ะ
ตาเล่อ้วกอ้วกเลยเหรอลูก
จึงจังเลย ตาตาเยตา
จ้า
มันตื่นแล้ว
น้องตื่นแล้วเหรอ
นอนตื่นแล้ว น้องเพชรก็ตื่นแล้ว
ให้ตื่นแล้ว
พอตื่นแล้วน้องเพชร น้องเพชรยังงัวเงียอยู่เลย เพชรยังงัวเงียอยู่เลยเพชรยังไม่ตื่นเลย
เลย
เพชรยังไม่ตื่นเลย ตื่นซะไปตื่นซะทีกันละดี
แกงผัก
จะกินหมกม่วงใบโบกเนาะ สุกไปเหรอ
มันเข้าแกนไปเลย มองหน่อยนะได้เข้าแกนไปตรง สงกรานต์พอดีมันจังเริ่ม
พี่น้องเอ้ยเปิดไปใส่กับมีแตะข้าว
โตเริ่มนั่นเนาะ
กับข่อยกับว่าจากเบิ้งข่อยเลยตน แต่ผู้ที่เหลือชอดชีวิตก็สิมีน้ำมีข้าวกินบ่เฮาบ่กินน้ำมื้อนึง มันก็อยากอยู่เด้เนาะ โอ้ย กำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อแม่ จ๋า ไปไหน ไหน ไปไหนคะ จับเลยหูยายไม่มีตุ้มหูหรอก ไหนถึงไหนลูกถึงไหนลูก
เอาลูกนั่ง
ถึงไหนคะ
ลูกอะไรที่สุดยาลงสิ ต้องปีกข้างขางถึง
ดูน้องเพชรว้าวปิดพัดลม
โอ้ยหนาวไง
ว้า ย
โอ้ยหนาวไง พี่นะ
มึงน้องพลอย
เออ
พลอยเล่นเป็น
ย้ายฟัง
เดี๋ยวนะเล่นด้วยกับพัดลม
พี่
ว่านปวดเข่าก็เลยให้ยายมานวดเข่าให้จ้า หนูจะไปอะไร ไป อะไรดูทัศน์เหรอ ดูทัศน์ให้ยายเปิดให้ใช่ไหม เปิดอยู่ตรงนี้นะยายจะไปเปิดให้ ตรงนี้นะ อยู่ที่ไหน
เอาสุดเลยกินยา
ดูโทรทัศน์ที่ไหน
เอาคิว
ดูโทรทัศน์ไหนยายจะเปิดให้เอาหนูนั่งอยู่นี่นะ เอาไม่ยังไงมันหนักมันอุ้มไม่ได้มันโตแล้วเป็นสาวแล้วถ้าเป็นสาวแล้วยายก็อุ้มไม่ได้ หนูก็ต้องนั่งอยู่นี่นะ นั่งอยู่ตรงนี้ยายจะไปเปิดให้ดูนะคะ
เอายกเบิ้ง ขาดปะ
โอเคไหมคะ
ไว้นอนเลย
ฮะ
ไว้นอนเลย
หนูนั่งอยู่ตรงนี้เด้อยายไปหารีโมทก่อนไม่รู้รีโมทอยู่ที่ไหน
ย้ายไว้เลยปะ
มันจะได้ซ้ำนี่ละ
ยายไปหารีโมทก่อนนะคะ
นี่คิดดี
ยายไปหารีโมทก่อนนะคะ
คิดตรงนี้
หารีโมทก่อนนะ เห็นรีโมทไหมจ้า
เย็นว่าเป็นเสียง รถ
จะกดนะไฟออกนะ
เสียงตาร้อยไปเลยดินี่
ไฟออกนะ
รู้เครื่องมือด้วย
ไม่หนาวเหรอจ้ามาเล่นพัดลมเนี่ย
เย็นจัง
<laughs> เย็นจัง รู้ทุกอย่างเลยนะคะ ยังไม่ถึง3 ปีเลย เพิ่ง2 ปี 3 เดือนเอง โอ้ย เอาไดโนเสาร์หรือว่าอะไรคะ
นี่จ้า
อ๋อ นี่จ้า เอากินข้าวเนี่ยนะจ้า
โอ้ยกินได้ตอนหนาว นี่ไม่ย่อยนะฮอน
ทำงานแจน้อยดิ หนาวหนาว
หนาวเอาแล้วเย็นมาทางเขา
อุ้ยแตงโม
น้ำพอมันไป
แม่นอยากเบิ่งโทรทัศน์ อาบน้ำเล็กแค่เดียวให้หรอ เหรอ หัวมัน ยุงได้ใจอีก FC
ห่างใส่หัวน้องเพชรเลย น้องพลอยเลย
เพชรดิ
ห่างใส่หัวน้องพลอยเลย ทะเล
ผมด้วยนะ
อะไรนะลูก
ห้องที่ใจนุ่มนะ
ของเพชรพลอยนะลูกอันนั้นน่ะ แตงโมใช่ไหมลูก แตงโมเหรอคะหรืออะไร ของเพชรพลอย สาวบ้านห้วยเตยไปใส่นอ เปิดโทรทัศน์ให้ดู ไดอาน่า หนังฝรั่งเออ ว่าวไทยนี่บ่เอาเลยเด้ ต้องเอาภาษาเนี่ยอังกฤษเนี่ย น้อง2 ขวบ 3 เดือนแล้วค่ะเกิดมกรา กุมภามีนา มกรากุมภามีนา3 เดือน เก่งมากรู้เรื่องทุกอย่างตรงข้ามกันเป๊ะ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 เลย ยุ่งสิละจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาห้างเชียร์กันนั่นเขาไล่กับปวดเข้าตอนนี้บ่ ก็เลยให้ย้ายมานวดให้นี่ ข่อยเป็นคนบ่มักกินยา ข่อยมักบ่น้องแอนว่าฝนตกอยู่กรุงเทพ น้องเพชรไปไหนคะเนี่ยค่ะน้องเพชรค่ะ นี่ค่ะน้องเพชรค่ะ น้องเพชรอยู่นี่ค่ะ เมื่อกี้นี่คุณพลอยตอนนี้คุณพลอยอยู่กับตาแล้ว ที่บ้านไม่ไหวค่ะไม่แผ่นดินไหวเลยค่ะที่ซัมสูง ปกติดีทุกอย่างค่ะ เชียงราย ร้อนมากฝนไม่ตกเลยเอาเตะ
ไม่ได้ยัง
เป็นนะเชียงรายไก่เชียงใหม่
เขาเฮ็ดอันนี้อาชีพเลยนี่มัน
เด้อตูนสู้ๆเด้อหมู่เจ้าก็ได้
เขา เฮ็ดอาชีพเอง เขาเบิ่งเขาเรียนนี่
เฮ็ดจังไดเนาะ
เขาจะมาเขาเรียน
ภัยธรรมชาติพี่น้องบ่ต้องไปโทษไผ
มันจะว่าเขา
บ่ต้องไปโทษท่านนายกบ่ต้องไปโทษ
คนเบิ่งตัวโลกนี่
ผู้เฮ็ดบ่ต้องไปโทษผู้หยังดอก ม
มันเยัอะด้วย
นเป็นอุบัติเหตุมันเป็นการ ที่เราแบบ ภัยธรรมชาติเราใครจะอยากให้เกิดเนาะ มันมาตรงนั้นตรงๆพอดีน่ะ บ่อยากให้เกิดอันไหนก็เกิด
มาตุ้ม